สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 13 ธันวาคมนะคะ มาดูหอยเชอรี่ไข่กันนะคะ ใครที่ไม่เคยดูนะคะ ไม่เคยเห็นเนาะ เห็นไหมคะโอ้โหไข่เขาแบบ ออกมาแบบเรียงตัวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้จะไข่เยอะเลยนะคะ หลังจากที่เราเจอปัญหาน้ำแบบ รู้สึกว่าน้ำมันจะแบบน้ำเน่านะคะ ก็2-3 วันที่แล้วก็หว่านทรายไปเนาะ หว่านทรายไปแล้วก็โอเคดีขึ้นนิดหน่อย เมื่อวานนี้ก็เลย ใช้ EM นะคะ ใช้ EM ไปนะคะ เมื่อวานนี้กับวันนี้2 วันนะคะ วันนี้เริ่มแบบโอ้โหไข่เยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าระบบน้ำนะคะ มันสะอาดนะคะเขาจะไข่เยอะนะคะ ถ้าหอยใครไม่ไข่นะคะ ก็เช็คน้ำนะคะ หอยที่ตายนะคะ เราก็จะเอาไปหมักนะคะ เป็นน้ำหมักเนาะ ไว้รดต้นไม้นะคะรดน้ำต้นไม้เนาะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เขาแบบโหไข่แบบ ค่อยๆออกมาทีละ ฟองทีละฟองเนาะ ดูนะคะ หอยเชอรี่ตัวหนึ่งอ่ะก็แบบโหไข่เยอะนะคะ ถ้ารุ่นนี้ตัวใหญ่นะคะ ก็ไข่เยอะเนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การรอดเขาอะน้อย เราจะทำยังไงนะคะ ทำยังไงให้เขารอดเยอะๆนะคะ ก็ยังคิดอยู่นะคะ แล้วก็ศึกษา <laughs> มองดูเขาทุกวันเนาะ ว่าแล้วก็คิด นะคะ นี่ใครมีวิธีแบบให้เขารอดเยอะๆก็แนะนำมาด้วยนะคะ ว้าว แอบดูเขาไข่นะคะ เมื่อกี้มีตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกัน เนาะ เหมือนกัน ดูฝั่งโน้นมีหรือเปล่า โอ้ตัวโน้น ตัวไกลๆนั่นก็ไข่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ วันนี้แบบไข่เยอะมากเลย ประมาณนับได้ประมาณ10ที่เจอนะคะ ที่เจอ มาดูต่อนะคะ ดูนะคะ เขาแบบ โห ใช้ปากใช้อะไรอะเรียงนะคะ เรียงแบบ สวยงามเลยอะ คน ดูใกล้ๆเลยนะคะ เขาจะปล่อยมาทีละไข่ทีละไข่นะคะ ดูทีมงานด้านล่าง ดูทีมงานด้านล่างเนาะ เขาก็มากินผักก้านจองเรานะคะ อีกไม่นานหมดแน่ๆนะคะ ก็เริ่มเก็บต้นเล็กออกไปใส่บ่อนะคะ บ่อใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่เหลือแน่ๆเลยนะคะ ถ้าหอยเยอะแล้วนะ ผักก้านจองเราไม่เหลือแน่ๆ ยังไงก็ไม่เหลือนะคะ โอ้ สวยงามมากทุกคน เหมือนเป็นงานศิลปะเลยอะ แบบค่อยๆขึ้นไปแล้วก็ไปจัดไปจัดแบบ โห ดูนะคะ ตัวหนึ่งอะหอยไข่เยอะมากนะคะ แล้วตัวหนึ่งเขาแบบไข่ตลอดเลยนะคะทุกคน เขาแบบ ตัวหนึ่งอะ คือเคยอ่านเจอนะคะ ในวารสารของประมงหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าหอยเชอรี่เขาจะผสมพันธุ์กัน แล้วหลังจากผสมพันธุ์2วันน่ะ เขาจะไข่นะคะ คือตัวหนึ่งไข่ได้ประมาณแบบหลายรอบมากเลยต่อเดือนนะคะ แค่เขาได้ผสมพันธุ์ แล้วเขาจะกินแบบ 24 ชั่วโมงนะคะ กินตลอดเนาะ แต่ว่าที่แบบกินดุๆก็คือตอนกลางคืนนะคะ ถ้าจะมาดูเขาต้องดูตอนกลางคืนเนาะ ทุกคนถ้าจะดูว่า ถ้าจะให้อาหารหอยเล็กนะคะ ก็ต้องให้ตอนกลางคืนนะคะ เขาจะขึ้นมาแบบโหอลังมาก ดูตอนกลางวันนะจะเหมือนจะไม่มีหอยนะ นี่นะคะทุกคน แอบดูเขาทุกวันนะคะ มันโคตรมีความสุขอะทุกคน โอ้ยสวยอะมันแบบโหดูดูโอ้ยดูโอ้ยดูนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาน้ำเนาะก็ลองใช้นะคะทรายหวานเนาะ ทรายหวานแล้วก็ ใช้ EM ร่วมด้วยนะคะ ก็จะแก้ปัญหาได้ พอประมาณเลยทีเดียวนะคะ โอเคขึ้นเลยนะคะ หอยรู้สึกว่าหอยสุขภาพดีขึ้น เห็นไหมคะรู้สึกว่าหอยแบบ จะขึ้นไข่แบบ ขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็กินนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงก็ลองเลี้ยงดูนะคะ สวัสดีค่ะ